หากใครกำลังมองหาโรงเรียนนานาชาติ 3 ภาษานะคะ ในย่านพระราม 5 นนทบุรีหรือราชพฤกษ์นะคะ ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะ School Track Channel นะคะ ได้พาทุกคนมาทัวร์ DLTS International School ค่ะ DLTS นะคะเป็นโรงเรียนนานาชาติระบบ IB ค่ะ ในเครือ Denla Group นะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดต Facility แล้วก็แคมปัสใหม่บนพื้นที่ 20 ไร่นี้ค่ะ
เด่นล่ากรุ๊ปประกอบด้วยเด่นล่า British School อนุบาลเด่นล่าเพชรเกษม โรงเรียนเด่นล่าพระราม 5 และ DLTS International School ค่ะ โรงเรียนนานาชาติ DLTS ตั้งอยู่บนถนนนครอินทร์พระราม 5 นะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสต์วิลล์เพียง 5 กิโลเมตร ซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติที่โฟกัส 3 ภาษา ได้แก่ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีน มีจุดเด่นด้านวิชาการโดยเฉพาะการเรียนการสอนแบบเน้น STEM ค่ะ
มาเริ่มกันที่อาคารเรียนของ Preschool กันค่ะ ในช่วง Toddler นะคะ แล้วก็ Early Years 1 ถึง Early Years 3 นักเรียนเนี่ยจะได้เรียนรู้นะคะ ผ่านการเล่นอย่างมีเป้าหมายหรือ Play Based Learning ค่ะ โดยนักเรียนนะคะจะได้เรียนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็ภาษาไทยนะคะ โดยนอกเหนือจากภาษาอังกฤษนะคะ น้องๆ เนี่ยจะได้เรียนภาษาไทยวันละ 30 นาทีนะคะ แล้วก็ภาษาจีนวันละ 30 นาทีค่ะ แล้วก็ยังมี Thai Club นะคะ 60 นาทีต่อสัปดาห์ แล้วก็ Chinese Club 60 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ
จุดเด่นของการเรียนที่ DLTS นะคะ คือการเรียนการสอนโดยคุณครูเจ้าของภาษาหรือ First Language English Teachers ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะมีประสบการณ์การสอนมาอย่างน้อย 2 ปี และ Class Size นะคะจะอยู่ที่ 16 คนต่อห้องค่ะ
และเรามาต่อกันที่อาคาร D3 นะคะ อาคารใหม่ขนาด 6 ชั้นของ DLTS กันค่ะ และในส่วนนี้นะคะคือ canteen ขนาด 400 ที่นั่งค่ะ ที่ครอบคลุมชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 นะคะ ซึ่งเสิร์ฟอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ นอกจากนี้นะคะชั้น1เนี่ยก็จะมีห้อง Design and Technology นะคะ ซึ่งเน้นให้น้องๆเรียนรู้ STEM นะคะ ผ่าน Project Based Learning นะคะ โดยเน้นการลงมือปฏิบัติจริงให้เด็กๆเนี่ยได้พัฒนาทักษะแห่งอนาคตกันได้ค่ะ และยังมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ให้น้องๆเนี่ยมาได้ทำโปรเจกต์อย่างสร้างสรรค์และก็ปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็น 3D printer นะคะ Laser Cutter หรือในส่วนของ Woodwork Station ค่ะ ในระดับประถมนะคะ เกรด 1 ถึงเกรด 5 เนี่ยนักเรียนจะได้เรียนหลักสูตร IB PYP โปรแกรมหรือ IB Primary Years Program นะคะ ซึ่งจะสอนนะคะ เน้นให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการตั้งคำถามค่ะ แล้วก็พัฒนาความเข้าใจในตนเองค่ะ ในด้านโครงสร้างการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนจะได้รับการสอนจากคุณครูประจำชั้นในวิชาหลักได้แก่ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งครอบคลุมทักษะการอ่าน การเขียน การสะกดคำ ไวยากรณ์และโฟนิกค่ะ และยังคงมีนะคะ วิชาคณิตศาสตร์และโฮมรูมค่ะ รวมถึงการเรียนรู้แบบบูรณาการผ่านหัวข้อ Unit of Inquiry หรือ UOI นะคะ ซึ่งเชื่อมโยงความรู้จากหลากหลายสาขานะคะ เช่น STEM วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ สุขภาพ และสังคมศึกษาค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีคุณครูผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาค่ะสำหรับการสอนวิชาภาษาไทย สังคมศึกษา ภาษาจีน พละศึกษา ศิลปะ และดนตรีค่ะ คุณครูชาวไทยนะคะจะสอนภาษาไทย 4 คาบต่อสัปดาห์ค่ะ และสังคมศึกษาไทย 2 คาบต่อสัปดาห์ คุณครูภาษาจีนจะสอน 4 คาบต่อสัปดาห์ค่ะ
ขนาดชั้นเรียนของ IB PYP นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 24 คนต่อห้องค่ะ โดยที่น่าสนใจมากๆนะคะ คือในช่วง PYP เนี่ยเกรด 5 นะคะ นักเรียนจะได้จัด PYP Exhibition ค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยจะได้นำเสนอผลงานวิจัยนะคะ ในหัวข้อที่ตนเองสนใจค่ะ และเด็กๆนะคะก็จะได้เข้าร่วมนะคะ งานที่ช่วยเหลือสังคมนะคะ แล้วก็ชมรมต่างๆค่ะ ตามความสนใจและก็ความถนัดค่ะ
ถัดมาในส่วนของชั้น 2 นี้ค่ะ รวมไปถึงคลาสเรียนต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายนะคะ และรวมถึงห้องเรียนของ Music and Art Department ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Art Room Music Room Recording Practice Room และ Music Practice Room ค่ะ DLTS Band นะคะ คือวงดนตรีของทางโรงเรียนนะคะ ซึ่งเปิดโอกาสให้น้องๆ เนี่ยได้แสดงออกทางดนตรีนะคะ แล้วก็ได้ฝึกทักษะการเล่นดนตรีร่วมกับเพื่อนๆ ค่ะ
ห้องนี้นะคะคือห้อง Robotic and Coding ค่ะ ที่คุณอยากพาทุกคนมาดูมาก ๆ เลยนะคะ โดยเน้นการเรียนนะคะเทคโนโลยีแล้วก็ Engineering ค่ะ เน้นให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ด้านนวัตกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็เรียนรู้เทคโนโลยีนะคะ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริงค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของให้น้องๆเนี่ยได้มาลอง mission ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Lego Robotic ให้น้องๆ ได้ลองเล่นกันด้วยค่ะ
ชั้น 3 และ 4 นะคะ คือพื้นที่สำหรับการเรียนการสอนทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะคือห้อง Black Box ค่ะสำหรับให้น้องๆเนี่ยมาฝึกซ้อมการแสดงกันค่ะ ทางโรงเรียนนะคะให้ความสำคัญกับการสร้างความมั่นใจในตนเองนะคะ โดยส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยกล้าแสดงออกนะคะ กิจกรรมทั้งในและนอกห้องเรียนนะคะล้วนมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างความมั่นใจและภาวะผู้นำให้กับนักเรียนอย่างรอบด้านเลยค่ะ สำหรับชั้น 5 ของตัวอาคารนะคะคือในส่วนของ Library ค่ะ แล้วก็ Sport Hall แห่งนี้นะคะ โดย Sport Hall แห่งนี้นะคะ ได้รับการออกแบบมาสำหรับกีฬาประเภทต่างๆนะคะ โดยแบ่งประเภทกีฬานะคะ ตามเส้นสีนะคะ แล้วก็ตัวพื้นนะคะ ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งการกระแทกนะคะ ลดการบาดเจ็บเวลาน้องๆเล่นกีฬานะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ค่ะสำหรับกิจกรรมอื่นๆค่ะ
และในส่วนนี้นะคะคือห้อง Science Laboratory ค่ะ ซึ่งโรงเรียนนะคะ ได้เน้นให้น้องๆเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ อย่างเช่นน้องๆเนี่ยตอนนี้ก็กำลังทำทดลองกันอยู่ค่ะ โดยห้องเรียนนะคะได้แบ่งออกเป็นห้อง Biology Chemistry แล้วก็ Physics ค่ะ
ชั้น 6 ของอาคาร D3 นะคะ คือในส่วนของห้องเรียนทั้งหมดเลยค่ะ โดย class size นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 24 คนต่อห้องค่ะ เกรด 6 ถึงเกรด 9 นะคะ นักเรียนจะเรียนตามหลักสูตร IB Middle Years Program หรือ IB MYP ค่ะ ซึ่งส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ แบบบูรณาการ และการตั้งคำถามเชิงลึกค่ะ เชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาวิชาการกับบริบทของโลกปัจจุบันนะคะ โดยสอนด้วยคุณครูผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในแต่ละสาขาวิชาค่ะ นักเรียนเกรด 6 และ 7 นะคะ จะเรียนวิชาภาษาไทย 4 คาบต่อสัปดาห์ เรียนวิชาสังคมศึกษาไทย 2 คาบต่อสัปดาห์ และเรียนวิชาภาษาจีน 3 คาบต่อสัปดาห์ค่ะ
ในช่วงเกรด 8 นะคะ นักเรียนจะต้องทำ Community Project ค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะจะต้องวิเคราะห์ปัญหาสังคมนะคะ แล้วก็นำเสนอวิธีการแก้ไขอย่างสร้างสรรค์ค่ะ และมาที่อาคารใหม่อีกหนึ่งอาคารค่ะ คืออาคาร D4 ขนาด 3 ชั้นนะคะ ซึ่งรวมไปด้วยคลาสกิจกรรมค่ะ ชั้น1เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Sport Hall นะคะ เด็กๆที่นี่นะคะ เวลาออกไปแข่งกีฬาก็จะใช้ชื่อทีมว่า DLTS Shark ค่ะ
และทางโรงเรียนยังคงมีในส่วนของ Dance Studio นะคะ และสนามฟุตบอลมาตรฐานค่ะ โดยโรงเรียนมี MOU กับทาง Liverpool Football Club ในประเทศไทยค่ะ โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสามารถด้านฟุตบอล ได้เข้าร่วมการคัดตัวเพื่อพัฒนาศักยภาพต่อยอดในระดับสูงค่ะ
ที่ DLTS นะคะมีระบบ House ทั้งหมด 4 House ค่ะ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือ ความสามัคคี และการแข่งขันเชิงสร้างสรรค์ภายในโรงเรียนค่ะ ชั้นที่ 3 ประกอบด้วยห้องสควอชสนามปีนผาจำลอง
และห้องจัดเลี้ยงสำหรับรองรับแขกในช่วงกิจกรรมโรงเรียนค่ะ
สำหรับค่าเล่าเรียนรายปีนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 426,000 บาทนะคะ จนถึง 468,000 บาทค่ะ หากคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ สนใจให้น้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ DLTS International School สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและเว็บไซต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ